To the finance freedom with agel in the future.
โอเคนะครับก็ชื่อสเวนโอเลนะครับอดีตเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทสตาร์ครูซนะครับซึ่งพวกเรารู้จักกันดีแน่ๆนะครับแล้วก็รู้จักกันดีกับคุณนิตินะครับอ่าต่อนะครับ
Mm.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อธัญพรลียุนกัสนะคะ เป็นภรรยาของคุณสเวนค่ะ
อ่ามาด้วยกันนะครับ
Okay.
ลูกสาวนะฮะ Your daughter น่ารักมากๆนะ
นาตาลี กัสค่ะ
นาตาลีนะครับมาเสียงปรบมือนะครับอ่าที่มาพร้อมกันนะฮะ
Okay. I have an amazing story to share with you today. I feeling I, I need to do it. Know about this, everybody, what's happened with me. In forty years time, no forty years time, yeah.
ครับผมก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ผมเรื่องประสบการณ์วันนี้นะครับที่จะเล่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อและคิดว่าทุกท่านคงไม่เคยเจอแน่ๆ
My problem was potwa.
ปวดหัวนะ
Talk one, talk, talk one.
เป็นไมเกรนนะครับปวดหัวทุกวันนะครับ
And it's not enough with that. For ten, twelve years ago, I get problem with my joint arthritis.
ก็เมื่อประมาณสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะครับไม่ใช่แค่ปวดหัวอย่างเดียวนะครับยังมีปัญหากับเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าอีกด้วยนะครับ
Hmm. This was before, now we can take after. I sign, I working as an engineer, I sign off in Japan one day. In beginning of two thousand ten, I sign off in Japan. Beginning of two thousand ten.
นี่คือ
Yeah, I fly into Bangkok.
โอเคนะครับตอนต้นปีของ สองพันสิบ นะครับผมก็มาที่กรุงเทพนะครับ
And that day, I was in my second day of migraine, very bad one, you know, to flying, waiting in the airport, really bad. It's not funny, but really bad. I took six very hard painkiller that day, max dose is two, nothing helping.
ต้องบอกว่าเป็นวันที่เลวร้ายมากนะครับเป็นวันที่สองนะครับซึ่งผมต้องอยู่ที่สนามบินแล้วก็ปวดหัวไมเกรนสุดๆนะครับ
Then when I arrived home, my wife already working for six months in agel.
ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยภรรยาของผมเองเนี่ยก็เข้ามาจอยกับธุรกิจ อาเจล นะครับประมาณหกเดือนแล้วนะครับ
So she told me, try, try this for me, take one UMI now. Okay, I took one UMI.
แล้วก็คะยั้นคะยอเหลือเกินครับว่ากินเถอะไอ้อูมิเนี่ยกินเข้าไปเถอะ
And next morning I wake up still feeling this, after this bad migraine inside my head, like, yeah, you know, everybody have had a headache, know how they're feeling after.
ก็จะบอกว่าตื่นมาเนี่ยก็ยังมีปัญหาปวดหัวอยู่เหมือนเดิมนะครับ
But second morning I wake up, it looks like a little bit less, better.
แต่ว่าพอตื่นมาในวันที่สองเราจะกินอูมิไปนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะก็ดีขึ้นนะฮะ
But after I eat three days, third morning I wake up. Listen now. Third morning I wake up. No headache. What is this? It is true. No headache. No headache. Is this true?
ตื่นมาวันที่สามครับหายปวดหัวครับท่านครับ
Yeah. Yeah. I cannot believe it. I cannot believe it.
นึกว่าฝันไปนะฮะ
So I still eating, yeah, for ten days. And then I told my wife, I, I think this may help me. ten days, no headache. This first time is happening forty years time, no headache for ten days.
แล้วหลังจากนั้นครับกินติดต่อกันไปสิบวันนะครับไม่ปวดหัวเลยครับแล้วก็บอกภรรยาว่าไอ้เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าสี่สิบปีที่ผ่านมานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ไม่ปวดหัวนะฮะ
And, and she told me, I told you already, you should try this, UMI.
เขาบอกว่าภรรยาเขาก็บอกว่านะครับบอกให้กินตั้งแต่แรกก็ไม่เชื่อนะฮะ
Yeah. But still, this was two thousand nine. If you go, we can go back to two thousand five. My joint pain was really bad.
ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า นะครับอาการเจ็บข้อเข่าต่างๆนะครับแย่มากจริงๆนะฮะ
And it gets worse and worse. two thousand nine, I was really bad. I can show you and I can explain later how bad I was.
ต้องบอกว่าพอมาปี สองพันเก้า มันแย่ยิ่งกว่านั้นอีกครับ
Mm. I can have, I can have a seat.
เอาละครับก็จะโชว์ให้ดูครับว่า มันมันเป็นอะไร
But if I sit for maybe five minutes, it's really difficult to come up.
ถ้าเขานั่งอย่างนี้เป็นเวลานานเกินห้านาทีนะครับมันยากมากครับที่เขาจะลุกขึ้นได้นะครับ
You know, if you're sitting in the restaurant after you're eating, you get shy, the people looking you when you try to come up from the chair.
ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นยังไงครับถ้าคุณนั่งอยู่ในร้านอาหารสักร้านนะครับแล้วคนทั้งร้านกำลังมองคุณในขณะที่คุณกำลังพยายามจะลุกขึ้น
Okay, now you can.
Yeah.
นี่คือภาพเหตุการณ์จริงครับ
<laughs> Yes อันนี้เป็นเป็นเหตุการณ์จริงๆนะคะที่ที่เกิดกับเขาลำบากมากเลยเวลาเขาปวดและทรมานมาเป็นเวลานานมากๆเลยกว่าจะลุกได้กว่าจะตั้งสติได้กว่าจะเดินต้องใช้เวลามากๆแล้วก็ทรมานในชีวิตเขานานมากเลย
บอกว่าน่าสงสารจริงๆนะฮะ
First ten steps.
แล้วก็ต้องค่อยๆพยายามเดินทีละก้าวนะครับ
Very difficult, but I was, I was like this.
มาก
This is true. ฝรั่ง no go home. That's true.
ฝรั่งไม่โกหกนะครับเป็นอย่างนี้จ นะครับ
So I still eating this UMI. My headache one month, still no headache. One month, still no headache.
ผมกินอูมิไปหนึ่งเดือนนะครับไม่ปวดหัวนะครับ
Two months, no headache.
สองเดือนผ่านไปก็ยังไม่ปวดหัวเหมือนเดิมนะครับ
Oh my God. Oh, you know the last thing I have done before sleeping? Painkiller. When I wake up, painkiller. My life was like that.
ตื่นเช้ามาครับก็ต้องกินอูมิหนึ่งซองครับก่อนนอนก็กินอีกหนึ่งซองนะครับ
And three months, no headache. I still, I still can,
สาม เดือนผ่านไปนะครับก็ยังไม่ปวดหัวเหมือน เดิม
I still cannot believe it's true.
แล้วต้องบอกว่าสามเดือนผ่านไปเนี่ยมีเรื่องที่ไม่น่า
And,
เกิดขึ้นไม่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะครับ
and then, and then one morning I step up from my bed and said, hey, what's feeling in my body? My pain start go away. Oh my God.
วันหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไปสามเดือนนะครับ อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็รู้สึกว่า
Only my, only my right, right hand was really bad arm. That's still bad. But the other things start to get better.
นะครับสามเดือนผ่านไปนะครับหลังจากกินอูมินะครับเช้าวันหนึ่งนะครับตื่นขึ้นมาเริ่มรู้สึกว่าเออมันไม่ปวดแล้วนะฮะ
So I still continue eating morning, evening, and listen. After seven months,
แล้วก็
my body, no more pain, nothing.
เจ็ดเดือนผ่านไปครับอาการเจ็บข้อทั้งหมดทั้งร่างกายครับหายไปหมดเลยครับ
I'm, I'm back to normal. Mm. This has put me back on the
ชีวิตเขา
jogging track,
กลับไปเป็นปกติได้เพราะอูมิครับ
on the golf, golf track. This has put me thirty years back to the time. Yeah, fantastic. Open it for me.
ครับจะโชว์นะฮะว่ากินอูมินะฮะ ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Can you believe this? I tell you, it's hard to believe this story, but it's true.
มันยากที่จะเชื่อครับแต่นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
I show you one thing I never done before, before this year. I can do it.
ต้องบอกว่ามีเรื่อง
I know, I know the Thai people like a party, barbecue on the flooring.
ครับมีเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาไม่เคยทำได้มาเลยนะครับเป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับแล้วเขาเพิ่งมาทำได้ในปีนี้นะครับเป็นเรื่องที่คนไทยเราทำกันบ่อยๆนะฮะ
Yeah, fifteen years in Thailand, but never can join like a Thai.
นะครับเขาจะทำให้ดูนะครับเป็นยังไงนะฮะ
Okay, I show you.
เขาเรียกว่านั่งขัดสมาธิครับ เขาไม่เคยนั่งแบบนี้ได้นะครับเป็นเวลานานมากๆนะครับ
ไม่เคยเห็นแกนั่งอย่างนี้มา แบบไม่มีเลยเพิ่งมาหลังจากที่ทานอูมิและสุขภาพดีขึ้นอันนี้เป็นเรื่องจริงๆเลยนะคะ น่าประทับใจจริงๆค่ะ
So, if someone asks me what I believe in, in agel product, my answer is yes, yes, yes.
อ่า ถ้ามีใครถามผมนะครับว่าผมเชื่อในผลิตภัณฑ์ของอาเจลไหมครับผมจะบอกว่าใช่ใช่ใช่
And I want to thank you to Adirek Panyadi, Adisak sponsor my wife, so I get in contact with this product.
ขอบคุณ คุณอดิศักดิ์นะครับที่สปอนเซอร์ภรรยาผมเข้ามาสู่ธุรกิจอาเจลนะครับ
And of course, I'm very grateful to the agel. It's the best things have happened to me in the life, absolutely the best things.
ต้องบอกว่าผมรู้สึกภาคดีใจมากๆครับนี่คือ สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมจริงๆ
Because I only, yeah, I only see the future with the wheelchair. That's what I see in two thousand nine.
ครับ
The two thousand nine,
อ๋อ
I saw a light in the, in the
ถ้าไม่มาเจอเออาเจลในวันนี้นะครับชีวิตผมคงต้องนั่งอยู่บนรถเข็นเป็นที่แน่แท้นะครับ อ่า
Back to normal. Yeah. Yeah, that is my story. Do you have something you want to?
ค่ะก็อยากจะกล่าวสั้นๆนะคะอีกสักนิดหนึ่งว่า
How old are you?
Sixty-one.
หกสิบเอ็ดปีครับ
ถ้า คือเมื่อก่อนถ้าหลานชายอดิศักดิ์ปัญญาดีนะคะไม่ ไม่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกที่ชื่อว่าเอเจล ขอโทษทีค่ะที่ชื่อว่าอูมินะคะขอขอบคุณบริษัทอาเจลอินเตอร์ไพรส์มากๆค่ะที่ได้ผลิตและ ผลิตและนำผลิตภัณฑ์ดีๆมาสู่ สามีของดิฉันค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณสเวนและครอบครัวด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะถ้าไม่มีถ้าไม่ไม่ได้ทานนะตอนนั้นตอนนี้ก็คงจะนั่งรถเข็นหรือวีลแชร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
I take in Norwegian. To meg, til mina norska venner, detta är agel. You have to believe agel.
อ่า
Yeah.
ครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ
Okay.
Vice President นะครับคุณอัคคีรณะสุริพงษ์เกษตรครับมอบนะครับ
Okay, my name is Sven.
And my name is Tanyaporn Natalie, and we are
We are
Agel.
Agel.
ไม่มีอะไรจะให้นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้อูมิดีที่สุดเลยครับผมครับ
ถ่ายรูปร่วมกันทางด้านเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสเวนและครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ